สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้อยู่ไหนมาอัปเดตให้ชมนะคะ มาให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีชมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับกล้อง ค่ะ น้องมืดไม่ได้เอาแต่เครื่องตัดหญ้ามานะคะ เอารถไถมาด้วยนะคะ เกรดให้ด้วยนะคะ เหลืออีกไม่เยอะนะคะ ก็เสร็จนะคะงานนะคะ แต่ว่าจะถามป้าเล็กอยู่นะ ถามพี่เล็กอยู่นะคะ ว่าตรงนี้ให้ทำยังไงก็จะถางไม้ไผ่ออกหรือว่ายังไงนะคะ ค่ะดูนะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาชมแดนนะคะ รอบบริเวณนะคะ รอบบริเวณ ค่ะหญ้ามันจะแก่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะเนาะ มันอาจจะไม่เรียบเหมือนหญ้าอ่อนๆนะคะ แต่ว่าทำยากมากเลยนะคะ ค่ะ มีหน้าล่ะค่ะ ชาวบ้านเขานิดก็ไม่เคยทำเนาะเขาบอกว่าถ้าหญ้ามันอ่อนๆมันจะตัดง่ายพี่นิดเขาบอก โอ้ใช่ด้วยจริงๆด้วยนะคะเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้โอ้โหน้องมือไถให้เลย สุดยอดจริงๆนะคะจ้างมาตัดหญ้านะคะ วานมาตัดหญ้าโอ้ได้ไถด้วยนะคะรถเกรดอย่างดีนะคะ แถวนี้ก็ไถให้ด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะน้องมืด ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้กลัวนะคะ พี่ก็กลัวเสียดเนาะ น้องมืดตัดก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูทางนี้นะคะ โอ้กำลังใจเพียบเลยนะคะ <laughs> ทางป้าสุดใจนะคะ แล้วก็ ลุงเสือภาษานะคะกำลังใจเพียบ <laughs> เดี๋ยวนี้พามาชมนะคะ ฝั่งนี้ ต้นไม้เราก็จะเอาไว้นะคะ ต้นไม้ธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ธรรมชาติ ก็จะเอาไว้นะคะ ทั้งตัดทั้งรถเกรดนะคะ ค่ะ ทั้งตัดทั้งรถเกรดเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ แตกต่างกับเมื่อเช้านี้มากใช่ไหมคะ เรียบเตียนเลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ต้นอะไร เห็นไหมคะเรียบเตียนเลย เดี๋ยวกลับกล้องฝั่งนี้ก่อนจะได้ดู ค่ะ เรียบเตียนเลยนะคะ ต้นไม้น้องมืดก็เอาไว้นะคะ ให้ป้าเล็กอยู่นะคะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ9ต้นนะคะโอ้ย น้ำตำ ค่ะ ตรงนี้เป็นสระนะคะ สระป้าเล็กก็เจาะน้ำไว้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้จะติดกับของป้าสุดใจนะคะค่ะ ต้นไม้นะคะต้นไม้ เดี๋ยวต้นนี้นี่จะ ถอนออกให้ก่อน มันยังไม่เรียบ เดี๋ยวมืดว่าจะมาเก็บอยู่นะคะ ค่ะ โอ้ต้นไม้เหลือหลายต้นนะคะ เหลือหลายต้นอยู่นะคะ เหลือหลายต้นนะคะ ส่วน โคนนะคะต้นมะตูมนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ป้าเล็กจะให้ถางไหมคะเดี๋ยวนี้จะถามป้าก่อนนะคะ ว่าจะให้ถางออกไหมนะคะก็จะแต่งให้ดูสวยงามเนาะ ไม่ถึงกับเอาออกเยอะนะคะคิดว่าก็จะแต่งให้ดูสวยงามเนาะ ค่ะ พอดีนี้ติดภารกิจนะคะนิดมาดูนะคะมาดูน้องมืดเมื่อเช้านี้นิดก็ไปดูวัวนะคะแล้วก็ไปดูงานด้วยนะคะเพิ่งมานะคะค่ะ เลี่ยนเตียนเลยนะคะ สวยงามนะคะ พอดีน้องมืดก็จะเก็บงานแล้วนะคะนี่ก็พามาชมนะคะ ค่ะป้าเล็กเป็นไงบ้างคะ โล่งนะคะ โล่งโล่งนะคะ โล่งมากตอนนี้ถนนนะคะ น้องมืดเอาซาเลียนเตียนเลยนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดา สุดยอดฝีมือ ค่ะ ฝั่งโน้นจะมีต้นไม้หลายต้นนะคะใกล้ๆน้องมืด โอ้มีต้นไม้ธรรมชาติเป็น10 กว่าต้นนะคะที่พี่เล็ก ค่ะต้นนี้ก็เอาไว้นะคะเดี๋ยวก็โตเนาะ เนี่ยเดี๋ยวก็โต ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกตรงมุมนะคะ ตรงมุมแดนนะคะตรงมุมแดนตรงนู้นนะคะน้องมืดบอกว่านะคะ เหลืออีกมุมแดนฝั่งโน้นนะคะ มุมแดน ค่ะ อีกไม่นานก็เสร็จนะคะเดี๋ยวนี้จะถามก่อนนะคะว่า ค่ะเราก็จะถางออกสักหน่อยนะคะเนาะ ถางออกสักหน่อยตรงนี้ ให้มันดูสวยงามเนาะ ให้มันดูสวยงามนะคะ โอ้กำลังใจเพียบนะคะ กำลังใจป้าสุดใจนะคะก็มาให้กำลังใจนะคะ บ้านข้างเคียงนะคะ ยังไม่ไปดูข้าวคุณป้าสุดใจอยู่นะคะ ข้าวสวยมาก แต่ยังไม่ได้ไปดูนะคะวันนี้เพิ่งมาถึง ดู ต้นไผ่ ค่ะลุงเสือก็จะซ่อมให้ดูสวยงามนะคะแต่งนะคะบริเวณนี้นะคะให้ดูสวยงามนะคะ ถ้าไม่แต่งมันก็จะรกนะคะจะแต่งให้ดูสวยงามเนาะค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ค่ะ โอ้ร่มเย็นนะคะ ลุงเสือก็ซ่อมให้นะคะซ่อมพอให้ดูสวยงามลุงเสือบอกว่านะคะถ้าไม่ซ่อมแล้วมันไม่สวย ค่ะ ซ่อมสักหน่อยใช่ไหมคะป้าสุใจซ่อมให้มันดูสวยงามสักหน่อยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวนี้จะเอารถออกไหมเอาไปตรงไหนรถ เหรอ
รถไปตัดได้ทางนั้นแตน
เหรอ
เขาไปอยู่รถเจ้า หากับพ่อแม่เหรอ
แตน ได้กินข้าวใหม่แล้วลุงเสือได้กินข้าวใหม่แล้วนะคะ โอ้หมายปีเลยนะคะ แตนสองแม่นะคะ ต่อยไปเรียบร้อยนะคะ หมานขนาดนะคะ
แม่หลวงแม่หลาย
เออเหรอคะ
บินมันก็บ่มาแล้ว
ค่ะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลี่ยนเตียนนะคะสะอาดนะคะเพราะว่าน้องมืดใช้รถไถลูบไปเลยนะคะ ใช้รถไถเกลี่ยไปด้วยนะคะ ค่ะ จ้าง5 บาททำ10จ้าง100ทำ200นะคะ จ้าง500ทำ1,000สุดยอดจริงๆเลยนะคะก็ขอบคุณในน้ำใจน้องมืดนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ลุงเสือก็จะแต่งให้นะคะให้สวยงามนะคะให้ร่มให้เงา
ดีจ้ะมันก็จะได้หุ้มบัด มันต้องสิได้
ลุงเสือก็จะซ่อมตรงโคนนะคะ ให้ดูสวยงามน้องมืดก็จะเก็บงานนะคะ ส่วนน้องมืดเก็บงานนะคะ โอ้หินกระเด็นนะคะ น้องมืดเก็บงานนะคะ เรียบร้อยนะคะ เตียนเตียนฝั่งนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะน้องมืดใช้ เครื่องตัดหญ้าตัดนะคะ ตรงไหนมันไม่เรียบน้องมืดก็เอารถไถ ปรับให้นะคะ ค่ะ ดูพื้นที่แล้วโล่งโปร่งนะคะมะเล็ก ค่ะ โอเคแล้วนะคะนี่ว่า ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบเรียนเลยนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ลุงก็ลุงเสือก็ซ่อมให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จนะคะ นี้ก็จะไปส่ง ภาษาแล้วนะคะเนาะ
เห็นแล้วคอมเมนต์มาในคลิปอยู่
ค่ะ เตี้ยนเตียนนะคะ สวยงามแล้วนะคะ พี่เล็ก ถูกใจไหมคะ ค่ะ คนให้กำลังใจเยอะนะคะ เมื่อเช้าป้าที่บ้านก็มาให้กำลังใจ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจนะคะ พี่ประภัยนะคะ วาดรูปเหมือนสวยมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ